สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกรกฎ Cancer ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้อัศวินถือถ้วย The Empress The Fool Strength อัศวินถือดาบ 5 ถ้วย 1 ดาบ เด็กถือไม้เท้า The High Priestess 2 ดาบ ตัวตนความคิดนิสัยช่วงนี้ ค่อนข้างจะรู้สึกว่าปลื้มปิ่มในตัวเอง หรืออาจจะมีความรู้สึกภูมิใจ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่น แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีความสุขกายสบายใจมากที่สุด แต่ก็ให้พึงระวังไว้ว่าอาจจะต้องเจอ เรื่องร้ายๆในอนาคตบ้าง หากใจร้อน การเรียนการศึกษา ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดี เรียนสบายเรียนเรื่อยๆ เป็นคนที่สติปัญญาดี มีความมุ่งมั่น มีความขยัน แม้บางครั้งบางทีอาจจะมีความใจร้อน หรืออาจจะผิดหวังเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความอดทน เข้มแข็ง สาขาวิชาคณะสายอาชีพ สามารถเลือกเรียนได้ ในสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่ตัวเองรัก หรือตัวเองชอบ หรืออาจจะมีเป้าหมายที่วางเอาไว้แล้ว แต่หนทางอาจจะไม่ได้สวยหรูตลอดไป แต่ก็ สามารถเลือกเรียนได้ การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะสุขกายสบายใจ แต่ก็ต้องมีความเชื่อมั่นสูง มีความเด็ดเดี่ยว หรือบางที อาจจะต้องมีอำนาจเด็ดขาดอยู่กับตัวเอง ตัดสินใจเอง ทำเอง แก้เอง แล้วก็คนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ การงานอาชีพที่ทำอยู่ หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต โปรแกรมเมอร์ นักไอที นักโซเชียล ยูทูบเบอร์ นักวิเคราะห์ นักให้คำปรึกษา นักวางระบบ หรืออาจจะเป็นงานที่ ชอบ จบอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง หรืออาจจะจบใน สาขาวิชาที่ตรงกับงาน แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบที่รัก การเงิน เงิน รายได้รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำ หรือเงินประจำ ค่อนข้างจะมีเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็ยังไม่ค่อยมีให้เหลือเก็บ บางทีก็อาจจะเอาไป ใช้ในการเรียนการศึกษาเพิ่ม หรืออาจจะเอาไปไว้ใช้สำหรับท่องเที่ยว หรืออาจจะไป พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่เพื่อนสนิท โชคลาภ ไม่ค่อยมีโชคจากการเสี่ยง ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ควรจะลงทุนทุกชนิด สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไร แต่ค่อนข้างจะเป็นคนขี้ตกใจ ขี้ประหม่า ส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง อุบัติเหตุทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้อาจจะ มี คนที่เคยคบหรือไปชอบใครสักคนหนึ่ง แต่พอได้รู้จักนานๆเข้าหรือรู้นิสัยกัน ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ข้อเสียมากกว่าข้อดี หรืออาจจะไม่ค่อยตรงใจสักเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะอยากอยู่กับตัวเอง ยังรักตัวเอง ในส่วนของคนที่ไม่โสด อาจจะเป็นช่วงที่ยุ่งกับงาน ไม่ค่อยได้พบเจอกัน หรืออาจจะเป็นช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนที่คิดถึงกัน ถ้าจะติดต่อกันก็สามารถติดต่อกันได้ทางโซเชียลไอทีได้ อาจจะมีพูดคุยกันทางนั้นซะส่วนใหญ่